สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอแจ้งประกาศนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับสิ้นปี หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง ครั้งนะคะ ท่านใดที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะ สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสอบถามได้นะคะ เป็นการดูดวงนะคะ ที่มีค่าดูดวงที่ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แต่ก็รับจำนวนจำกัดนะคะ ก็ท่านใดอยากจะทราบดวงชะตาของตัวเองว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักของเราจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเราจะเป็นยังไง หมายเลขบัตรประชาชนของเราจะมีรหัสชีวิตออกมาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยบ้านเลขที่ของเรามีพลังงานอย่างไรนะคะ จะส่งเสริมดวงชะตาชีวิตของเราให้สำเร็จได้แบบไหนบ้างนะคะ ก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของอ่ะดวงชะตาของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนในช่วงเวลานี้นะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตตั้งใจเลือกไพ่ของชาวราศีเมถุนและลัคนามิถุนไปพร้อมๆกันนะคะ ดวงชะตาชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะค่ะ เรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนในช่วงนี้ ไพ่ใบแรกได้สองถ้วยนะคะ ไพ่คู่รัก ไพ่การสนับสนุน การเงินได้ไพ่ The Death The Death นะคะ Queen Cup นะคะ Justice แปดไม้เท้า ไพ่หกถ้วย อัศวินไม้เท้า สิบเหรียญ The World หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ อ่ะ ห้าดาบนะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ไพ่ สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งการแลกเปลี่ยน เป็นไพ่แห่งคู่รัก เขาเรียกไพ่คู่รักนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยด้วย หกถ้วยด้วย ควีนถ้วยด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หากคุณจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ หรือการเงินก็แล้วแต่มักจะมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ด้วยดีนะคะ คู่ของคนรักให้การสนับสนุนโครงการใหม่ๆที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ ก็จะมีคนสนใจให้การสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญรางวัลถูกใจหรือว่าเป็นการที่ว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพุธ ตอนนี้ก็โคจรอยู่ในภพอรินะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริด้วย แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย นะคะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ่งบอกว่าจะมีการได้รับการแก้ไขปัญหาในเรื่องการเงินในเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราในบ้านของเรานั่นแหละนะคะไพ่จัสติกเข้ามานะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน นะคะ การงานหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ ช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีมิถุนจะได้รับการ ช่วยเหลือแก้ไขนะคะ ไม่เกินห้าวันนี้ปัญหาต่างๆที่คุณมีค้างคาใจอยู่นะคะ ก็จะจบไปก็จะได้รับการแก้ไขนั่นแหละนะคะ การเงินนะคะ การเงินสำหรับชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ มีไพ่สิบเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะเดธเข้ามาในตำแหน่งการเงินนะคะ ก็บ่งบอกว่าการเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ คุณ จะไม่ขาดมือหรอกเงิน แต่ว่าคุณต้องรอคอยนิดนึงนะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ การเงินคุณก็จะดีขึ้นนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือการที่คุณจะมีโชคลาภ บางคนก็มีโชคมีลาภนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ หรือก็ก็มีโอกาสที่ว่าจะมีโชคมีลาภจากคนอื่นนั่นแหละ นะคะ หรือจากอ่าทรัพย์สินมรดกบ้านเลขที่ นะคะ หรือจากทะเบียนรถนะคะ ให้โชค เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนลองดูนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ การงานก็สามารถขยับขยายได้ด้วยดีนะคะ ดาวการงานของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็คือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นการงานใดๆที่คุณคิดจะทำในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะดีก็จะโดดเด่นนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีงานมากขึ้นขยับขยายงานมากขึ้นการเงินคุณก็จะมามากขึ้นนะคะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินการงานด้วยดีนะคะในช่วงเวลานี้ ดาวพระศุกร์เจ้าเรือน วินาศกับเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ภพพันธุนะคะ เหมือนว่าจะมีโอกาสมีโชคมีลาภกับ ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ต้องลองเสี่ยงดวงดูนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ได้จริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า มีโชคอยู่ไม่ไกลตัวนะ นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ได้นะคะไม่ทะเบียนบ้านก็ต้องทะเบียนรถนั่นแหละในเรื่องของโชคลาภ นะคะเงินทองที่คุณรอคอยก็อาจจะสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะเพราะมีไพ่ควีนคัพเข้ามาเป็นไพ่แห่งการอธิษฐาน นะคะก็ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำมาหรือที่ลูกทำมานะคะขอ จงดลบันดาลให้ลูกมีทรัพย์มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาสนับสนุนชีวิตความเป็นอยู่ให้อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ให้มีทรัพย์สินเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทิศทางว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะในอนาคตจะมีเงิน เข้าบ้านเยอะแยะมากมายนะคะมีโชคมีเงินเข้าบ้าน ก็เป็นโอกาสที่เหมือนกับว่าชีวิตคุณในอีกไม่ช้านี้ จะมีโอกาสที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทองนะคะก็เออถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะไพ่ The World เข้ามามันเป็น ไพ่แห่งความสุขความสำเร็จสิ่งที่คุณรอคอย นะคะสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ นะคะมันใกล้เข้ามาแล้วคุณใกล้จะได้รับแล้วนะคะอีกไม่นานเกินรอ สิ่งต่างๆก็จะสำเร็จด้วยดีนะคะ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่ภพลาภะก็ทำให้การงานเราดีดาวพระเกตนะคะเข้าสู่ภพวินาศอยู่ร่วมกับดาว มฤตยูนะคะพอดาวพระเกตเข้าภพวินาศเนี่ย ให้สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆนะคะแผ่บุญให้กับ เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ปกปักรักษาเรานะคะเทวดาประจำบ้านประจำรถ อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ขอให้ดลบันดาลให้มีโชคมีลาภแบบนี้นะคะท่านใดที่เขาเรียกว่าพอดาวพระพุธเข้าสู่ภพอริ นะคะอยู่กับดาวพระอังคารเป็นคู่ คู่เจรจาปากนำโชคนะคะ ปากนำโชคขอพรขอโชคสำเร็จสำหรับท่านที่มีบุญบารมีในเรื่องเหล่านี้มานะคะก็ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะสำเร็จนะคะ การเงินก็จะมาโชคลาภก็จะมานะคะ ด้วยความที่ว่าพอดาวพระเกตเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศนะคะ ถ้าใครมีพลังบุญ คนไหนที่สวดมนต์ภาวนามาตลอดนะคะ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนดวงชะตานะคะ เพราะเขาอยู่หลังลัคนาจะหนุนดวงชะตาของเราให้โดดเด่นในเรื่องของการเงิน นะคะ ในเรื่องของการงานและก็ คือในเรื่องของความรักโชคลาภได้ด้วย เพราะว่าดาวพระเกตเป็น ดาวเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณธาตุอากาศธาตุยิ่งดวงชะตาท่านใด ที่ดาวพระเกตเดินอยู่ในภพที่ดีนะคะ เช่นภพสุภะภพลาภะอะไรก็แล้วแต่ นะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จมากๆ คืออะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนมีบุญเก่าบารมีเก่าหนุนหลังอยู่แบบนั้นนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนนะคะ พลังงานของไพ่ของท่านออกมาดีเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาคุณรอคอยนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านใดที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้น ท่านใดที่มีปัญหาก็จะคลี่คลายออกไปในปัญหานะคะ ส่วนโชคลาภอยู่ใน บ้านตัวเองนั่นแหละไม่ไกลตัวนะคะ ไม่บ้านก็รถไม่รถก็บ้าน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ประมาณนั้นนะคะ ก็เอาแหละขอให้สมหวังนะคะ ชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดอยากจะเปิดดวงชะตาก็ อ่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามารับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคุณนะคะ มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ หนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีโดยเร็วไวนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีได้คิวได้ ได้ดูในราคาพิเศษถือว่าอ่าอันนี้อาจารย์ตั้งใจเปิดเพื่อที่จะ วัดบุญวัดดวงวัดบารมีของแต่ละท่านนะคะ ว่าท่านจะมีบุญวาสนา ลอยมาจากฟากฟ้าชีวิตท่านจะง่ายขึ้นหรืออย่างไรนะคะ ก็ ถ้าท่านได้ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมาก บารมีท่าน มาได้มากนะคะ ก็บางสิ่งบางอย่างอาจจะถูกเปิดเผยให้ท่านได้รู้ในไม่ช้าเร็วไวนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ